ที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
วางระเบิดไปแล้ว ไปหนึ่ง โหลดกระสุน ระวังระเบิด ปะทะ ปะทะ
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่ A
ยัดระเบิดแล้ว
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ยัดระเบิดแล้ว โหลดกระสุน ยัดระเบิดแล้ว ยัดระเบิดแล้ว วางระเบิดไปแล้วระวังระเบิด กำจัดไปหนึ่ง ไปโหลดกระสุน
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ระเบิดหาที่กำบัง
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่ A
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ระวังระเบิด กันด้วย ยัดระเบิดแล้ว ปะทะศัตรู ปะทะโหลดกระสุน โหลดกระสุน เป็นโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
วางระเบิดเรียบร้อยเข้าตรึงกำลังในพื้นที่บี
จม โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
เราพลาดการทำลายเป้าหมายปฏิบัติการล้มเหลว พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ระเบิดหาที่กำบัง ยัดระเบิดแล้ว โหลดกระสุน กำจัดไปหนึ่ง
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ระวังระเบิด ยัดระเบิดแล้ว วางระเบิดไปแล้ว ระเบิดหาที่กำบัง
ศัตรูได้วางระเบิดแล้วรีบค้นหาและแก้ชนวน ทีมพวกเราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ระเบิดหาที่กำบัง วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว ปะทะศัตรู
ศัตรูได้วางระเบิดแล้วรีบค้นหาและแก้ชนวน
กันด้วย จัดไปหนึ่ง โหลดกระสุน ปะทะศัตรู
ภารกิจล้มเหลวระเบิดถูกจุดชนวนขึ้นแล้ว พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
หายไปหนึ่งโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ระวังวางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้วจบ ปะทะศัตรูจบปะทะ
ศัตรูได้วางระเบิดแล้ว รีบค้นหาและแก้ชนวน
โหลดกระสุน
ภารกิจสำเร็จเรากู้ระเบิดไว้ได้